โอ้ต้องบอกว่านี่คือการแข่งขันกอล์ฟดาราที่
ใหญ่ที่สุดนะ
น่าจะใหญ่ที่สุดในโลกเลยอ่ะไม่ใช่แค่ประเทศนะสวัสดีจ้ากุ๊กกิ๊บ
ในโลกเลยพี่
ได้ข่าวว่าคุณโหดมากเลยเหรอ
ไม่เลยกุ๊กกิ๊บ
เขากลัวคุณกันทั้งสนามนี่ผมงงนะผมมาเมื่อวานนี้มีแต่คนบอกเฮ้ย นิกกี้มันโหด
ต้องบอกว่านี่คือการแข่งขันกอล์ฟดาราที่
ใหญ่ที่สุดนะ
น่าจะใหญ่ที่สุดในโลกเลยอ่ะไม่ใช่แค่ประเทศนะน่าจะใหญ่สุดในโลกนี้เพราะมีหลายคนก็ถามว่าพ่อผมก็หายไปไหน
ในโลกเลยพี่ ครับ
4-5 เดือนเนี่ยเขามุ่งกับงานนี้แหละโอ้โหน่าจะแจกหลายล้านนะแล้วซื้อโฆษณาตามแบบทางด่วนด้วย MRT
ไม่ย้อน
ที่เขาบอกว่าโกบอยหายไปไหน 3-4 เดือนแล้วนอกจากติดเนี่ยเขาก็คือ
นอกจากอะไรนะ
อะไรนะ
นอกจากอะไรนะ
อีกแล้วแหละ
รู้ยังโฮนวันแจกอะไร
คนวันเขาบอกแจกรถปะ
แจกรถอัลติเมทแจกรถ
ใช่ไหม อนิเมตฟิล์มแจกรถด้วยอนิเมตฟิล์มเนี่ยของลูกพี่พี่ตูที่เดี๋ยวรถฟิล์มเริ่มหมดละ ขออนิเมตฟิล์มติดหน่อยแล้วพี่
ยินดีครับ
เดี๋ยวรถตู้มาไง
มาเลยมาเลยยินดีครับ
นะขออนิเมตฟิล์มหน่อยพี่นะ
ได้ครับ
ขอบคุณครับแล้วก็อนิเมตฟิล์มเนี่ยก็ wrap รถให้ผม
ครับ
BM เนี่ยพี่สงกรานต์สวัสดีครับลูกพี่น้องไม้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกพี่ขอพี่ต้องหน่อย
เอาเนี่ยไปเลยไปแล้ว
นะ
เดี๋ยวดิ มึงมาแทนที่จะถามความห่วงใยว่าเป็นยังไงยังไง
เขาสบายดีอยู่แล้วพี่สงกรานต์เขาสบายดี
ออกเพิ่งออกได้ 3-4 ตัวไปดูดิ
เอาถ้าเนี่ยเดี๋ยวผมไปถ่ายซุปตากับพี่สงกรานต์นะ
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้มีสิงโตไหมพี่
สี่ตัวตอนนี้เป็นลูกเลย
เหรอ
เล่นอย่างนี้
เอา ไปเลือกกันนะ
ดีไปเลย
สบายดีน้องไม้สบายดีนะ
มีชั่วอย่างนี้นะ
ดีใจเลยเดี๋ยวผมตีวันเดียวกับพี่สงกรานต์นะ
มาเช็คอินก่อน
ต่อย
พี่เอ๊ะ
เดี๋ยวนะจะโอ้โหพี่ไม่ใช่พี่
ตีโคตรโหด
พี่
ไปแข่งพี่เต็มที่ผมกับไอ้มอน
เต้
ต่อยแกมอนเหรอ
ผมไม่ได้ตีไป 7-8 เดือนแล้วนะ
ไอ้มอนเพิ่งหายเองนะ
ใช่ไงผมเลยบอกโกบอยบอกไอ้มอน
ตาย
ไม่อยากเครียดพี่
น้อง
ได้พี่สงกรานต์ไปครับพี่
นี่
ได้ครับ
เจอกัน ไปถ่ายรูป
เดี๋ยวไปเอาสิงโตของพี่สงกรานต์เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเราจะเลี้ยงสิงโตถ้าเดี๋ยวจะไปเลือกสิงโตมึงไปด้วยกันไหมนะ
ได้
จะไปเลือกสิงโตก็เดี๋ยวไปเขาใหญ่เนี่ย
ได้
ไป outing เนี่ยเราไปเลือกสิงโตก่อน
แล้วก็เลยไปด้วย
ไปเลือกสิงโตมึงก็ต้องไปเลือกก่อนเพราะพวกมึงก็ต้องช่วยกันเลี้ยงนะสิงโตอ่ะโอ้บอยถามจริงงานนี้แจกหมดหลายล้านไหม
ได้พี่
หลายล้านนะโฮอินวันก็ล้านแล้วอะ
โอนวัน
แล้วก็มี
มีโฮนวันล้านนึงแล้วก็มีรถคันนึง
รถคันหนึ่งรถหนึ่ง5-6 แสนอะ
ผมไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
ขอ
น้องเสื้อน้ำเงินไม่ต้องนะ
ผมขาวเหรอเดี๋ยวเรียกมาให้ ไอ้ผมบอก
ผมไม่เอาอะไรเลยผมขอแค่นี้เลย
อัลติเมทฟิล์มเขาก็ส่งคลิปมาให้มึงก็ไม่เอาคนใกล้ตัวก่อน
เอา ฟิล์มขอแล้ว
ไม่ใช่โดยพนักงานน่ะ
ไม่ใช่เนี่ย
นี่โชยอีกโชยนี่เดี๋ยว
โอ้โหอาแจกอะไรเนี่ย
นี่โฮอินวัน เน่โฮยวันเขาแจกรถอัลติเมทฟิล์ม
หลุมไหนอะโอ้โหหลุมไหนเนี่ยโก
หลุม2 พา
หลุมสอง
3 ระยะ700กว่าหลา
โอ้ ให้พ่อมึงตีเหรอ700 หลา
ไม่ระยะ180 หลา
โอ้โหแต่สุดยอดแจกเยอะมากไม่ใช่โกบอยมีแจกรถแจกเงินล้านหนึ่งก็คือเอาง่ายวันนี้แจกทั้งหมดอะรวมจับฉลากด้วย2 ล้าน 3 ล้านตรงนี้
3 ล้านต้องมีแจกอย่างเดียว
โอ้โหแล้วมีซื้อโฆษณาตาม MRT ตามทางด่วนด้วย
ใช่
อันนั้นหมดเท่าไหร่
อันนั้นก็หมดไปประมาณ600,000 กว่าบาท
600,000 กว่าบาทมึงหูอะไรเขาเมาด้วยกันแล้วเขาได้ฟรี
อ๋อโอเค
ตามหลักกันต้อง600,000 แต่ผู้บริหารน่ะไปเมากับเขาที่อังกฤษจังหวะเมาเนี่ยเขาขอ
อ๋อโอเค
ผู้บริหารก็เมาก็เลยให้ฟรี
ชั่วชีวิตเนี่ยกูเพิ่งรู้ว่าการคุยธุรกิจดิวธุรกิจในวงเล่าเนี่ยต้องตอนเมาแล้วเมื่อคืนเป็นไงแมนยู
คุยตอนเมาเถอะ เมื่อคืนแมนยูจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่ว่าก่อนแมนยูหนักเลย
ก่อนแมนยูเดี๋ยวเขาเซลฟี่มาหาผมเลยนะเขายิงลูกโทษกันอยู่
เพชรมาหาโกบอย ไปเจอรุ่นน้อง
แล้วก็หลอกเด็กบอกว่าเด็ก
รุ่ นน้องบอกรักโกบอยเขาบอกว่าเขา
รักกูชอบกู
FC โกบอยเขารักโกบอยมากกว่าผม
เขาบอก FC โกบอย แต่ FC โกบอยกินเหล้ากับมัน
อ้าวก็ใช่ไงก็เด็กอยากออก YouTube แล้วบอกว่าอยาก fan day กับโกบอยผมก็ได้แต่ว่าไม่รู้ว่าน้องจะเล่นได้ป่ะกูว่าจับ cast ก่อนเจอโกบอย
แล้วเมื่อคืนแคสไปกี่รอบ
เมื่อวาน เฮ้ยเฮียจะไม่ถึงรอบมันหนักเลย
นี่แนะนำหน่อยคนนี้
พี่เอ็กซ์ลูกพี่
เปียกมานี่ดิ
นี่ลูกพี่เบียกดีครับพี่
นี่
คนอื่นเนี่ยเขาไปซ้อมกอล์ฟกันหมดแล้วนะไอ้ม่อนเนี่ยมาซ้อมตั้งแต่เมื่อวานนะ
CDK ใช่
ผมไม่ได้ 7 เดือนเลยพี่ไม่ได้ตีเลย
แล้วเราอะ ไม่เป็นไร
คนอื่นจริงจัง
เมื่อคืนมึงตีแล้ว
มันตีคนละอย่างเลย โทรถามหน่อยเขา
นี่กูพามึงมารู้จักคนนี้นี่ลูกพี่กูลูกพี่คนหนึ่ง
โอ้ยก็ ไปเรียกเขาได้ยังไงต้องเดินไปไหว้เขาสิโอ้โห
อ๋อเราต้องเดินไป
โปช้างสวัสดีครับโปช้าง
นี่ เลย
โปช้างผมอยากรู้อย่างเดียวเด้อผมมาพิมพ์ไปหาโปช้างบ่อยใน IG เนี่ยโปช้าง congratulation โปช้างดีใจด้วยครับ
เขาเล่นไม่เป็น
ตอบว่า thank you เนี่ยโปช้างหรือลูกโปช้างตอบ
ลูกชายครับ
นี่ไงเราก็อุตส่าห์ดีใจตั้งนานว่าคุยกับธงชัยใจดี
ครับก็ขอบคุณมากครับก็วันนี้เป็นเกียรติโกบอยแล้วก็เชิญมาในงานวันนี้ครับก็
ครับ
ครับ
เป็นเกียรติอย่างมากครับที่เชิญผมมาในงานวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ นี่แล้วก็เขามาวันนี้เขามาเชิญคุณด้วย
แล้วโปช้างเขาตี กับใครวันนี้ไม่รู้ออกรอบกับใคร
ผมตีกับใครก็ได้ครับ
เหรองั้นผมไม่ตีกับไอมอนแล้วผมขอไปออกกับโปช้างได้ไหม
นี่ไอเรา
เชิญเลยครับ
นะไม่อยากเล่นแล้วก๊อฟดาราได้
โคตรรวยเลย
อะไรรวยครับ
โอ้โหเขาอยู่แล้วก็ตั้งแต่เด็ก
ใครรวยครับ
ยิ่งมาโปที่ก็บอกว่านิกกี้ก็บอกว่า
ๆนครศรีผมเจอโปช้างเมื่อก่อนไปตีกับบุญเลิศชูจันทร์ผมเคยเจอตั้งแต่โปช้างเป็นทหารน่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับ
ผมไปยืนเดินตามต๊อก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 สมัยก่อนนะ
ครับ
แต่ story เขาสนุกมากนะและลพบุรีเขานี่คืออสังหาริมทรัพย์เขาใหญ่มาก
สมัยก่อนน่ะ สนุกสิ ดูแล้วดูรายการ Perspective อะใช่ไหมไปถ่าย
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
ไม่
ใช่ไหม
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยดู
ค่อยมีนี่เขาถ่อมตัวถ่อม
ถ่อมตน
ครับ
ตนไง
แล้วก็ดู IG ลูกเขาก็ไปอเมริกาก็ไปเจอสตีฟอากิผมดูอยู่
ครับพอดีว่าลูกชายชอบครับ
ผู้ชายชอบ
ชอบด้านนี้ก็เลยเขาอยากทำอะไรให้เขาทำครับสิ่งที่มันมีประโยชน์ที่ตัวเองอยากทำให้เขาทำ
โปช้างเห็น ถ้วยรางวัลของผมหน่อยเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์หน่อยนี่
โอ้โหสวยงามครับ
เป็นถ้วยรางวัลฝั่งนี้เป็น
จากอาจารย์ เป็นไงบ้างฮะ
ไหนครับทำอะไรครับ
สองใบฮะใบหนึ่งใบนี้จากอาจารย์นิกกี้
ไหน
ถ้วยรางวัล สวยอย่ายิ้มเลยชอบนะเนี่ยชอบนะพี่ช้างชอบ
นู่นดีกว่าด้วย
ถ้วยอยู่นู่นนี่ถ้วยรางวัลจากอาจารย์
อยู่กับบอก
สวยงามครับ
เฉลิมชัย
อาจารย์เฉลิมชัย
โอ้สวยมาก
เป็นไงบ้างบอกถึงความอลังการหน่อย
โอ้โห นี่ เป็นถ้วยกอล์ฟที่แปลกที่สุดครับที่เราเคยเห็นครับถือว่าเป็นอะไรที่สร้างสรรค์ครับแล้วก็จินตนาการค่อนข้างดีครับ
ครับ
ก็เป็นอะไรที่สวยงามครับ
ถ้าเกิดขอแลกกับถ้วยPGA ที่โปรช้างได้เลย
ตอนนี้ไปอยู่โรบินฮูดหมดแล้วครับ
อ๋อโอเค
อยู่ที่โรบินฮูดหมดแล้ว
ไหนๆมาแล้วเชิญชวนไปตีกอล์ฟโรบินวูดหน่อย
ก็ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของเหมือนกับว่าเป็น brand ambassador ของสนามกอล์ฟโรบินฮูดครับถ้ามีโอกาสไปเล่นนะครับเดี๋ยวสนามกอล์ฟจะมีการทำอะไรพัฒนาของสนามเนี่ยหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่อง activity อะไรต่างๆเนี่ยมีหลายอย่างด้วยกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของกอล์ฟเนี่ยเราก็เป็นสนามที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ
ครับ ครับ
น่าจะเป็น 5 ดาวของประเทศไทยถ้าแขกท่านใดอยากจะไปตีสนามกอล์ฟโรบินฮูดนะครับก็เรียนเชิญเลยครับตอนนี้จะเป็นการทดสอบสนามอยู่ครับสนามกอล์ฟยังไม่เปิดเป็นทางการครับน่าจะ
ครับ ครับ
soft opening เร็วๆนี้นะครับแต่
ครับ
grand opening เนี่ยต้องใช้เวลาอีกหน่อยครับ
ครับถือว่าวันนี้เป็นเกียรติของโอ้โห Celebrity Golf Thailand มากนะโปรช้างอ่ะอันดับหนึ่งของประเทศไทยให้เกียรติมาปกติโปรช้างไปตีเนี่ยเขาได้แชมป์ทีนึงอ่ะ40-50 ล้านเนี่ยเขาให้เกียรติมาฟรีอ่ะ
แล้วเขามานี่นะคือการมาค่าตัวเขาเป็นล้านนะมาตีกอล์ฟตีนิกกี้
นี่เขามาฟรีให้อ่ะโอ้โห
มาฟรีนะ แล้วเขารู้ไหมว่าเขามาฟรี
รู้ไหมว่าวันนี้มาฟรี
ผมยินดีอยู่แล้วครับเพราะว่าตั้งใจมาจริงๆครับแล้วก็อยากจะมาเจอโกบอยแล้วก็ลูกชายอยากจะมาด้วย
นี่ ครับ ได้ครับ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่อย่างน้อยๆคือสังคมครับเรามีสังคมหลายอย่าง
ครับ ครับ
ก็เป็นอะไรที่สนุกแล้วก็วงการกอล์ฟมันกว้างครับ
ครับ ครับ
มันไม่ได้มีอยู่แค่นี้ครับมันต้องมีแทรกซึมไปทุกๆด้านครับผมเองก็สนุกกับการเล่นกอล์ฟครับ
ครับ ครับ
อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศตัวเองว่ามาเล่นกับคนที่เราไม่ได้เป็นนักกอล์ฟทั่วๆไปแล้วก็มาสร้างสีสันกันครับ
น้องๆมาไงพี่ช้างนะ นะ ครับพี่ช้างนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมขอไปถ่าย YouTube ที่บ้านพี่ช้างหรือว่าสนามที่ลพบุรีนะครับ
ได้ครับ ยินดีเลยครับ ยินดีเลยครับยินดี
ขอบคุณมากครับพี่ช้างไม่รบกวนครับ
ยินดีครับสวัสดีครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับพี่ช้างครับพี่ช้างครับนะครับ ตอนเด็กๆนะสมัยก่อนก่อนที่จะเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเป็นแคดดี้โกบอยโกบอยมานี่ก่อนสมัยก่อนผมเป็นแคดดี้แบกถุงให้อีกอะ
ครับ อืม
โปช้างเนี่ยเข้าไม่ถึงด้วยต้องยืนมองเขาซ้อมแบบต้อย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 เพราะในวงการกอล์ฟนี่คือแบบก็คือถ้าเปรียบเทียบก็คือที่สุดแล้วก็คือมาริโอคือณเดชน์อะวงการกอล์ฟอะ
พอที่สุดแล้วอ่ะ ที่สุดแล้ว เออ อืม
แล้วไอ้โปรโดนเอมาก็จะไม่มีสิทธิ์ไปอยู่ใกล้เขานะสมัยก่อนเขาจะมีล็อกซ้อมส่วนตัวของเขานะ
หรอไม่รู้
โอ้โหเขาจะซ้อมคนเดียวไม่มีใครกล้ากวน
อืม
โอ้โหแล้วเราก็ไปยืนมองโอ้โหธงชัยใจดีตีกอล์ฟ4 วันอะ40-50 ล้านได้ตังค์อะมึง
ใช่ใช่ ได้ตังค์โหดมากรวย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 มาก
รวยมากนะโปช้าง รวยมาก
เหลือเลยอ่ะ
โกบอยคนอื่นเขาไปเปลี่ยนชุดไปซ้อมจริงจังจริงๆนะเนี่ย
นี่ถาม เออ
แล้วผมมาทำอะไรอยู่เนี่ย
ไปมึงก็ต้องไปเปลี่ยนได้แล้วมึงก็เป็นห่วงช่องมึงไง
ฮะ
<laughs> มึงก็เป็นห่วงช่อง
ไม่ได้เป็นห่วงอยู่ดีมันก็เอากล้องมาไอ้พวกนี้ พอเอากล้องมาแล้วก็เอาเห็นกล้องแล้วพี่วลี่สวัสดีครับพี่วลี่สวัสดีครับ
โอ้โห ต้องช่วยถือแล้ว
โอ้ รับนายฝรั่งหน่อยรับนายฝรั่งหน่อยโกบอย
มาถือดิมานี่มานี่มานี่
ไม่ใช่มาจับเจ้าถุงอะ
นี่ไงของอะมารับ
มารับของหน่อย
ไม่ก็ยังไม่ได้รับของเลยอะ
มีของนี่ของแจกนี่ครับนายฝรั่ง
นายฝรั่งนี่
นายฝรั่งนายฝรั่งเขาอยู่
แล้วตรงไหนเอาเจ้าไงกล้องเกิ้งวาง dolly เค
อ๋อตอนนี้ไม่มีตอนนี้ไม่มีอันนี้สบายสบาย
ไอ้เหี้ยไม่มี ลงทะเบียนก่อน
คุณบิลลี่
พี่จริงๆป่ะนิกกี้บอกว่าเดี๋ยวนี้พี่ไม่ชวนมันไปรายการไอ้ของพี่เลยอ่ะไอ้
ไอ้ฟาดหัวข่าวเหรอ
ไอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไอรายการฮอลลีวูด
ฮอลลีวูดเกมไหนอ่ะไปเดี๋ยวนี้ไม่ชวนมันไปเลย
คือเราก็มีมาตรฐานไง เวลาเรา
ชวนดาราใช่ไหม
เวลาเราชวนดารามาช่อง3เงี้ยเราก็ต้องแบบเราต้องเอามาตรฐานไม่ใช่ว่าเอาดาราที่แม่งตังค์ไม่พอแล้วต้องเริ่มขาย
ไอจ้า
BM เงี้ยเราไม่เอา
โอเคเอาไหมรับไหม
ไอ้เหี้ย โดนใช่ไหม
เอามา
อันนี้โดนนะ
ทีมแดงคือทีมเดียวกับเราใช่ไหมอ๋อทีมเดียวกับเรา
ทีมเรา
เฮ้ยคุณแจกกันขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยสวยว่ะ
ถือว่าเขินแล้วถูกข้อป่ะเหรอ
ถูกก๊อป
โอเคถือว่าเขินแล้วถูกข้อป่ะเหรอ
เฮ้ยสวยว่ะ ถูกก๊อปถูกก๊อป
ไม่เล่นเลยไปทางรักครอบครัวแล้ว
มีลูกมีครอบครัวแล้ว
ไม่
ไม่ใช่ป๋องไม่ใช่ป๋อง
หลักฐานไม่ได้เมียกูดุ
อ๋อ
กูว่าถ้ามึงไม่ record เดี๋ยวกูเล่นอีกอย่าง
นี่เดี๋ยวพี่หอยเข้ามาพร้อมพี่ป๋องเนี่ย
ใช่ใช่
เข้ามาป๋องเข้ามารถพี่หอยปะ
อ๋อ มารถพี่ป๋องว่ะ
อ๋อเหรอเห็นเขาออกแต่ป๋องอะตีไม่เป็นนะ
มารถพี่ป๋องตัดเลยครึ่ง
เออเหรอ
ป๋องให้มาแข่งได้ไงป๋องตี140นะตะกอป๋องกระพลอะ
ให้เคลี้ยงเอา กูว่าได้ไกลกว่ากูว่าให้เคลี้ยงเอาต่อให้เลยเคลี้ยงเลยเคลี้ยงเลยเอาหนังกระติกยิงด้วยอ่ะ ไม่น่าจะดีกว่าเอาโอเค
ได้พี่ เปลี่ยนชุดก่อน
ไปเดี๋ยวที่มาเปลี่ยน
สวัสดีจ้ากุ๊กกิ๊บ
ได้ข่าวว่าคุณโหดมากเลยเหรอ
ไม่เลยกุ๊กกิ๊บ
เขากลัวคุณกันทั้งสนามที่ผมงงนะผมมาเมื่อวานนี้มีแต่คนบอกเฮ้ย นิกกี้มันโหด
มิกกี้ไม่ได้ตีมันเกือบปีแล้ววะ100 กว่าแล้วมั้งถ้าตีตอนเนี้ย
คุณโหดเหรอคุณแบบ
ห่วยเลย
ทำให้ทีมผมกลัวมากนะ
ไม่ห่วยจัดเลยผมกุ๊กกิ๊บแล้วบี้อ่ะ
อยู่ข้างบนยืนโม้อยู่ข้างบน
อ๋อเหรอโอเคจ้ากุ๊กกิ๊บสบายๆนะจ้ารู้มาเมื่อวานไอเดฟในไลฟ์มาไปบาร์รัสเซียแล้วมาบิ้วให้กูฟังด้วยถ้า
ยืนโม้กันเดี๋ยวเจอกัน
FC อยากดูคลิปบาร์รัสเซียบอกผมนะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวแต่ว่าเขาห้ามถ่ายไงเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังเล่าให้เห็นภาพเลยอะ
นี่มาแล้วเลย
อยากไปเลยวะ I love you เหรอ 3,000 I love you ข้ามหูเลยเหรออยากไปวะอยากลองวะ ถ้า FC อยากรู้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับเดี๋ยวผมไปเองเดี๋ยวผมมารีวิวให้ฟังแล้วก็ขอ IG เขาด้วยอยากมีลูกเป็นลูกครึ่ง <laughs> มาแล้วไอ้มอน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปสบายนะเรา
สบาย
หลุมเก้าก็กินเบียร์กันเลย
ได้เลย
นะ
สวัสดีครับโกบอยถ่ายกันไปถ่ายกันมาอยู่เนี่ยเอาไปเอาถ่ายกันไปถ่ายกันมาเอา
นี่พี่ตุ๊เป็นผู้บริหารที่ขึ้นจอให้เรา
MRT
MRT แล้วก็ทางด่วน
ดูทั้ง
มูลค่าเกือบล้านบาทเนี่ยพี่ตุ๊เมาแล้วก็จัดการให้
นี่แหละคนเนี้ยที่บอกอะมันน้ำเมากูที่อังกฤษ
อยากออกมั่งอะ Hollywood Game Night Thailand อะไรอะไม่เชิญเลยอะ
ที่วงการ สวัสดีครับ
เออน่าไปนะ
พาไปออกไม่เอาเลยอะ
กูเหรอ
ได้ไหมขอทีมมันได้ไหม
ไม่ พี่เอาเซเลบริตี้ไปตี
ได้เดี๋ยวกูบอกให้ ไอ้กบฮอลลีวูด
นี่เอานี่ไปนี่ไป
นี่กูโวยวายเหมือนกูเป็นเจ้าของรายการนะแต่จริงๆไม่ใช่นะไอ้สั่งเขาเลยว่าต้องเอาพวกนี้ไปออก
เอาพี่สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ครับ แก๊งเนี่ย กวนนี่นะพี่นะเป็นกวน
กูเป็นหนี้เขาอยู่
นี่คุณจะไป
ป้ายแบดบอยไปใส่ไม่
เล่นเกมใช่ไหม
คือเล่นอะไรก็ได้
พี่บอยสวัสดีครับ
ไม่ช่องคน follow เยอะก็เลยเอาป้ายแบดบอยเข้ามานิดนึง
เฮ้ยบอยพิษอุ้ย เขาถ่ายอยู่บอยพิษ
เฮ้ยเดี๋ยว
อย่าโมโห
กูยืนเฉยๆเรากันเองกันเองพูดต่อพูดต่ออุ้ยการแสดงรุนแรงดีจังเลย กูชอบอ่ะชอบ
อยากจะบอกพวกคุณไหมว่าอะไรรู้ป่ะคุณเห็นถ้วยรางวัลป่ะครับมันจะไปประดับอยู่ที่บ้านผมใน Hollywood Game Night Thailand
โอ้ยอุ้ย overclaim overclaim สีน้ำเงินแม่งไม่ชอบสีน้ำเงินแม่งไม่ชอบ
นี่เราคนละฝั่งหรือเปล่า
อุ้ยเราสีเดียวกันด้วยไปแล้ว
นี่ผมก็ยอม
อันนี้อย่าตัดทิ้งนะอุ้ยสีชมพูก็มาสีชมพูอุ้ยสีชมพูก็มาอุ้ยอุ้ยหวานอ่ะเหลวไหลอ่ะเหลวไหลปลาทูเหลวไหลปลาทู
ยอม
อะไรมองเป็นสีชมพูเหรอ
เออทำไมอ่ะ
เฮ้ยพี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยเอาแล้วนี่สีอะไร
เฮ้ยสีเขียว
นี่บิลลี่
ชิบหายแล้ว
นี่สีอะไรอะไรนี่สีอะไร
เขียวเขียว
เขียวเออพี่มองเป็นสีชมพูเหรอ
เมื่อกี้อะไรกระซิบอะไร
อะไรนี่สีอะไร
เขียวเขียว
เขียว
เดี๋ยวไม่ได้มุกมันเพิ่งดึงเข้ามา รีบตอบมุกไป
แล้วกระซิบก็ดังมากเลย
LPGA มาเลย ชามคะหนูชนะพี่แล้วไม่ต้องห่วงพี่ยังเมาเลยค่ะ
ดีแล้วค่ะพี่เพราะไม่งั้นชามไม่มีอะไรจะไปสู้พี่นะคะชามเลยบอกว่าให้เขามาดูลายให้ทั้งม้วนถ้าลายพี่อาร์ตซ้ายให้บอกขวา
เอาจริงๆสวยทั้งรถทั้งชามทั้งแคดดี้แคดดี้หนูเบอร์อะไรลูก แคดดี้หันหลังที่เบอร์อะไรลูก114นะ
โอ้โหมอง
อยู่สนามนี้ใช่ไหม
มองเลยไปแคดดี้แล้ว
ถ่ายไว้ทำไมฮะลบออกด้วยฮะ งั้นผมจะฟ้องคุณนะฮะนี่กล้องรายการอะไรฮะรายการอะไรฮะ
ก็มีนิกกี้ครับ
พี่นิกกี้โอเคออนได้ไม่เป็นไร
แพ้อะไรได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ไหวเล่นนี่ เฮีย ไปรอคำเขาแล้วปรับผมแพ้ได้ไหม disqualify ผมเลยอะ
เอาสักหน่อยดิดูคู่แข่งผมซะก่อนนะ ไป warm นะครับกลัวหน้ายังไม่
พี่สงกรานต์มีคนบอกมาว่าพี่เข้าสนามไดด้วย
ไปไหนมาแล้ว
เหรอ ม่อนน้องรัก ผมก็ชิปไม่ได้เฮ้ยชิปดี ไอ้ม่อนชิปดีนี่ว่ะไอ้เฮียแม่งขิงกูละ ขิงละอย่างงี้คือขิงละ
ขิงแล้ว
ไอสัตว์ต้องซ้อมแล้วไอ้ม่อนขิงกูละ โอ้โหเชือกยังร้อน บนหนาเนี่ยกูเนี่ย
ร้อนจริงพี่ร้อนจริง
ร้อนจริงว่ะ เดี๋ยวไปเข้ากันดิ เละต่อกันเอ้าแสดงว่าเบสวันที่เล่นกินเบียร์ก็ใช่พี่สงกรานต์
6เหรอ6เอ้า
มามัน6
จะบอกว่าที่นี่รถดีมากครับ จากที่ผมขับมา10 กว่าสนามหลายสนามแล้วผมว่ารถที่นี่แรง
แรงมากครับ
เป็นพุ่ง
ต้นจัดครับต้นจัด
พี่แดนนี่เขาคุยมาว่าเขาสักไอ้มันก็สักแต่มีรอยสักหนึ่งที่พี่แดนนี่เนี่ยปีนี้ไปลบมา9 รอบยังไงก็ลบไม่ออก
แต่ที่หลังออกนะ
ที่หลังออกแต่ตรงเนี้ย9 รอบแชมป์มาจากไต้หวันก็ลบไม่ออกมันคือลายอะไรครับ
โคตรปั่นเลย
มันคือลายอะไรครับคุณแดนนี่ครับ
ครับ
ลายอะไรครับ
เป็นตัวหนังสือ
ตัวพีอะไรนะเขียนว่าอะไรไปอะไร
เป็นชื่อคน
ไปอะไรสักอย่างป่ะ
ปยา
ไปยา
เข้าใจแล้ว ไอ้กูจะเอา hole in one ตั้งใจตีมากเลยหลุมเนี่ย hole in one
แนะนำถ้าอีกครั้งหนึ่งไปลบไม่ออกกลับมาคืนดีกันเถอะ คู่ชีวิตพี่คู่ชีวิต
เดี๋ยวไม่เอาอะไร
คู่ชีวิต
ไม่อยู่กับพวกมึงแล้ว
พี่ต้องการเดินหนีพี่ต้องการเดินหนี
หลบล้มกูไม่เอาแล้วตอนนี้
พี่ต้องการครับมีรอยสักที่ลบไม่ออกไหมพี่
กูกะแล้วว่ามึงต้องพลาดพิงข้ามมึงต้องข้ามมา
แซวแซวไว้แซวหน่อย
มึงต้องข้ามมากูกะแล้วกูกะแล้ว ใครยืนแถวนี้โดน
เฮ้ยสวย
เฮ้ยดรอ
เข้าไปไอ้มอนล้านหนึ่งมึง
เอ้ยเข้าไม่พอ
ล้านหนึ่งเข้าบังเกอร์เลยตอนนี้
ไม่มีใคร
เชิญครับท่าน
โอ้โหไปเฮียแล้วล้านหนึ่ง ไปไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยยังไง ยังไง ยังไง
โอ้โห ตั้งใจมากเลย
โอ้ย ถ้าโฮนมันได้ล้านหนึ่งถ้าผมออก5ผมได้200,000ป่ะ ก็ถ้า1ทีได้ล้านหนึ่งผม5ทีผมได้200,000ป่ะผมเนี่ย
แล้วแต่มึงคิดเลยแล้วเขาจะจ่าย
เข้าโฮมไปกับมันไหม
ตีเลยพี่พี่เอาใจตีเลย
เออพอผมไปด้วยกันไหม
มาเลยมาเลย
ลม
กล้องมากล้องมา
มาเลยมาเลย
นี่ทีมจัสมานะฮะ โว้ย โว้ยเอาดิไป พลิกมาพลิกให้พ่อหน่อยลูก ตัดให้พลิกไป
ตีตัดลมว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เดียว
โอ้ย
เนี้ยได้
หรือเปล่าโกบอย
โอ้อยู่วัดฉางอ่ะ
อันนี้ให้ยังครับ
ไม่กิฟนะเนี่ยไม่กิฟนะเนี่ย ไม่กิฟนะเนี่ย ไม่กิฟนะ ไม่กิฟนะเนี่ยพี่เมย์เคยหลุดนะเคยเล่นด้วยกันเลยระยะนี้เคยหลุดนะ โอ้โห โอ้โหสุดยอด ไอ้บอลสวยไอ้ ถ้ากูไม่ลงกูก็เจ้ามึงปักไว้ นี่อยู่ในกิ๊บอยู่ในกิ๊บกูกิ๊บนะกูกิ๊บนะไอ้บอลเจ้ากัน กูกิ๊บกูกิ๊บเจ้ากันน้องอย่ากิ๊บอย่ากิ๊บไปเรา หน้ามืดกูเหนื่อยมากไม่ขึ้น ถึงสุดท้ายนะครับ
ยังไงครับพี่
พี่แดนนี่กับพี่สงกรานต์นะครับถึงสุดท้ายวัดกัน
ตั้งใจเลยอ่ะ
สุดท้ายของสุดท้ายจนช็อตสุดท้ายอ่ะ
ครับ
วัดกันนะครับ ช็อตนี้ถ้าพี่แดนนี่ลงพี่แดนนี่ชนะแต่ถ้าพี่แดนนี่ไม่ลงก็ต้องวัดถึงช็อตสุดท้ายกับพี่สงกรานต์ดูหลุมสุดท้ายช็อตสุดท้าย
ครับ
ใครลงมีติดชนะเลยเอาไงดูเฮ้ยใครพัดก่อนคุณแดนนี่พัดก่อนนะครับ
เอาจริง
แดนนี่พี่การเอาจริงพี่การเอาจริง อย่าลูกพัดเลย คุณอันนี้เอาแล้วครับ กิฟครับคุณสงกรานต์ต้องลงนะครับเพื่อที่จะชนะนะครับ
ยอมครับ โอ้ย good match ว่ะสุดยอดคนนำมาตลอดอ่ะเขามาบีด โอ้
ได้ครับพี่เรียบร้อยไปพักผ่อนเนาะ
โคตรมันโคตรบีบอ่ะ
นอนเล็งเลยนอนเล็ง
เลยอ่ะ
นอนเล็งเลยอ่ะโอ้นอนเล็งเลยอ่ะ
ละเอียด โอ้มันว่ะ
ไม่ใช่ยัง
อ๋อยังไม่ปิด
รอรับถ้วยเดี๋ยวไม่รู้ว่าใครได้ถ้วยรางวัลแต่ว่าไปตัดช็อตดีๆนะพวกกูชนะนะ
อ๋อเหรอพี่
เอาเหรอพี่ เอาเหรอพี่ กูชนะจริงๆกูชนะตั้ง4 up กูชนะกูพา 3-4 หลุมติดแต่ว่าไอ้หลุมแรกๆไอ้มันเขี้ยร้อนอากาศไม่ไหวแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับเมื่อกี้ผมนั่งอยู่แล้วผมก็มองโอ้โหมีแต่แบบ ดาราดังๆนะมาร่วมงานนะโอเคเดี๋ยวจะปิดไปกับ บรรยากาศนะครับของการรับรางวัลนะครับ Celebrity Golf นะครับที่พ่อผมนะครับเป็นผู้จัดเป็นพ่องานในวันนี้นะครับก็น่าจะเป็นงานแข่งขันกอล์ฟดาราที่ใหญ่ที่สุดของโลกละเพราะว่าแจกของรางวัลหลายล้านวันนี้น่าจะหลายล้านถ้ามี hole in one มีอะไรด้วยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่น่าจะอีกครึ่งปีละกับการแข่งขันกอล์ฟนะครับของโกบอยนะครับเดี๋ยวปิดไปกับภาพบรรยากาศแล้วกันเถอะไป
เก่งว่ะ สีแดงชนะว่ะ ผมบอกได้เลยนะครับทีมสีแดง มันไม่ได้มีแค่วันเดียวหรอกจะบอกให้ มันมี2 วัน